ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกยานยนต์ ที่อาจสร้างความสั่นสะเทือน ให้กับตลาดรถกระบะในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือ Isuzu Pickup Rodeo LX ปี สองพันยี่สิบหก แม้ชื่ออาจจะฟังดูคุ้นหูแต่นี่ ไม่ใช่การปรับโฉมใหม่ หรือรีบูตแบบเดิมๆ แต่นี่คือการตีความใหม่ Isuzu กำลังกลับมาอีกครั้ง และมันมาพร้อมกับความโดดเด่นสะดุดตา Rodeo LX ดึงดูดความสนใจได้ทันทีมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกโดดเด่น หรือไม่จำเป็นต้องโดดเด่น ตัวถังที่แข็งแกร่งเส้นสายที่เฉียบคม และรูปลักษณ์ที่กว้างบ่งบอกถึงความมั่นใจ และความทนทานอย่างชัดเจน ด้านหน้ากระจังหน้าดูดุดัน แต่ดูเป็นผู้ใหญ่ล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์คมกริบที่ทอดยาวราวกับปีกนกอินทรีมันไม่ได้พยายามให้ดูล้ำยุคแต่มันดูพร้อมลุย แถบโครเมียมซาตินรอบกันชน และราวบันไดเพิ่มความเงางามเพียงพอที่จะทำให้คุณรู้ว่านี่ไม่ใช่รถกระบะใช้งานทั่วไป ใต้ฝากระโปรง Rodeo LX ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมความเหนือชั้น ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่พัฒนาขึ้นใหม่ของ Isuzu ให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยแปดสิบ ปอนด์ฟุตแรงบิดนี้คือที่สุดของความมหัศจรรย์ไม่ว่าคุณจะลากจูงรถพ่วงบรรทุกอุปกรณ์หนักลุยทางลูกรัง หรือเพียงแค่แซงบนทางหลวง Rodeo LX ก็มอบพลังที่นุ่มนวลและสม่ำเสมอจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวลและราบรื่นนอกจากนี้ยังมีระบบไฮบริดแบบอ่อนให้เลือกเป็นอุปกรณ์เสริมนั่นคือมอเตอร์ช่วยสตาร์ทดับเครื่อง ห้องยนต์ สี่สิบแปด โวลต์ที่ช่วยเปลี่ยนเกียร์ให้เร็วขึ้นเล็กน้อยประหยัดน้ำมันได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถกระบะที่สมรรถนะสูงขนาดนี้ ภายใน Rodeo LX ยกระดับความหรูหราอย่างน่าประหลาดใจ ปกติแล้ว Isuzu จะไม่ได้โดดเด่น เรื่องความหรูหราภายในแต่ในรุ่นนี้พวกเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดห้องโดยสารให้ความรู้สึกแน่นหนาเงียบ และตกแต่งอย่างประณีตแผงหน้าปัดและแผงประตูใช้วัสดุสัมผัสนุ่มโดดเด่น ด้วยตะเข็บตัดกันพวงมาลัยแบบฐานเรียบและขอบอลูมิเนียมขัดเงาแท้ไม่ใช่พลาสติกเคลือบ สีเงินปลอมหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ Isuzu เฉพาะที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายรวดเร็ว ไม่หน่วง ไม่ยุ่งยากนอก จากนี้ยังมีแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สะอาดตาปรับแต่งได้และอ่านง่ายแม้ในที่แสงแดดส่องถึง เบาะนั่งสบายอย่างน่าประหลาดใจไม่ว่าคุณจะเดินทางหรือสำรวจเส้นทางออฟโรด Rodeo LX ก็พร้อมรองรับคุณผู้โดยสาร ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ไม่อึดอัด บริเวณหัวเข่าระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone มีพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่ด้านหน้าและด้านหลังและเบาะหลังสามารถพับเก็บได้ง่ายเพื่อเผยให้เห็นพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็สำคัญและ Isuzu ก็รับฟังอย่างชัดเจน เอาละมาพูดถึงการขับขี่ออฟโรดกัน Rodeo LX สร้างขึ้นบนแชสซีแบบบันไดใหม่ เสริมความแข็งแกร่ง ด้วยเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงพิเศษ รถกระบะคันนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Terrain Response ของ Isuzu ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลายทั้งโคลนทรายหิน และหิมะมาพร้อมเกียร์ช่วงต่ำเฟืองท้ายแบบล็อก และระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาระยะห่างจากพื้นถึงพื้นเพียง สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว และมุมเข้าออกก็น่าประทับใจอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะขับข้ามลำธารหรือขับบนเส้นทาง